ฉันคือคนที่หลงทางกลางพายุรุนแรงและฟ้ามนใจที่หนาวสั่น ท่ามกลางฝนกระหน่ำ ได้เพียงมองผ่านน้ำตาอยู่ใต้ฟ้าที่เป็นดูสีดำไม่เห็นแสงใด ส่องทางให้ฉัน ก้าวไป แล้วเธอก็มาทำให้แม้หมอกจางหายเพราะเธอเข้ามาเป็นความหมายปลุกหัวใจดวงหนึ่งที่มันเกือบแหลกสลายเพราะเธอเธอคนเดียวมาเปลี่ยนให้ฉันมีความหวังเธอคนเดียวมาปลดปล่อยฉันจากความหลังคนหนึ่งให้ยืนได้อีกครั้ง ด้วยรักแท้ของเธอ เธอคนเดียวมาปลอบโยนใจที่อ่อนล้าเธอมาเป็นดังฟ้าที่สดใสทุกสิ่งที่ฉันก้าวผ่านไป ด้วยมือของเธอ เพราะเธอมาทำให้แม้หมอกจางหายเพราะเธอเข้ามา เป็นความหมายปลุกหัวใจดวงหนึ่งที่มันเกือบแหลกสลายเพราะเธอเธอคนเดียวมาเปลี่ยนให้ใจมีความหวังเธอคนเดียวมาปลดปล่อยฉันจากความหลังคนหนึ่งให้ยืนได้อีกครั้ง ด้วยรักแท้ของเธอ เธอคนเดียวมาปลอบโยนใจที่อ่อนล้าเธอมาเป็นดังฟ้าที่สดใสทุกสิ่งที่ฉันก้าวผ่านไป เพราะเธอที่ทำให้ใจมีความหวังเพราะเธอที่ทำให้ฉันยิ้มได้ ครั้งเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่าง ด้วยมือของเธอ